بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีได้ประสบกับนักเรียนทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เคยคุยกันไว้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าคาบต่อไปนะครับ คาบต่อไปเราก็จะพูดถึงความประเสริฐของ นะความประเสริฐของอิสเราะห์มิอรอจ ซึ่งตอนนี้ตามมัสยิดต่างๆ ตามโรงเรียนต่างๆ หรือบาแลต่างๆ ที่ใดก็ตามนะครับ หรือในครอบครัวบางครอบครัวก็มีการพูดคุยกันเรื่องอิสเราะห์มิอรอจเพื่อสร้างบรรยากาศในบ้านให้เป็นแบบบรรยากาศแบบอิสลามนะครับ อัสบะฮนาอะลาฟิตรอติลอิสลาม เราตื่นขึ้นในยามเช้าเราอยู่ในธรรมชาติหรือว่าบรรยากาศแห่งอิสลามนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากบรรยากาศของอิสลามเราพูดคุยกันเรื่องอิสเราะห์มิอรอจ ดังนั้นบทเรียนของเราวันนี้นะครับ บทเรียนของเราวันนี้ เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึงความหมายของคำว่าอิสเราะห์ ลักษณะของบุรอก แล้วก็สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่รอซูลผ่านระหว่างการอิสเราะห์ วันนี้นะครับใช้เวลาไม่มากนะใช้เวลาไม่มากวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ จดต่อจากคราวที่แล้วครับปากกากับสมุดพร้อมนะ ปากกากับสมุดพร้อมนะครับจดต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ลงวันที่ไว้ว่าวันนี้วันที่1วันที่1เดือน3 2565นะครับ ขึ้น ก็คือเรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับต่อจากคราวที่แล้วอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีม ต่อจากคราวที่แล้ว ลักษณะต่างๆลักษณะต่างๆของมนุษย์และยิน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พบเห็น ลักษณะต่างๆของมนุษย์และยิน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบเห็น ลักษณะต่างๆของมนุษย์และยินที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบเห็น นะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนะหัวข้อมันเนี่ยขึ้นลักษณะต่างๆนะที่รอซูลได้พบเห็นในขณะอิสเราะห์มิรอจเนี่ย นะครับ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับเป็นการ ดลบันดาลให้รอซูลเห็น อัลลอฮฺตะอาลาบันดาลให้รอซูลเห็น นะอัลลอฮฺตะอาลาบันดาลให้รอซูลเห็นเพราะความเร็วของบุรอกนะ ความเร็วของบุรอกนะมันไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรระหว่างทางได้อย่างนั้นอย่างที่เราทราบมาหรืออย่างที่เราจะทราบต่อไปนี้ ความเร็วของบุรอกนะมันเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะเห็นอะไรข้างทางลักษณะแบบรายละเอียดแบบนั้นดังนั้นเป็นการดลบันดาลนะอัลลอฮฺตะอาลาบันดาลให้รอซูลเห็น นะระหว่างข้างทางระหว่างทางที่รอซูลเดินทาง นะฉายภาพให้รอซูลเห็น นะฉายภาพให้รอซูลเห็นแบบนั้นสวยที่สุดละ นะฉายภาพให้รอซูลเห็น จำไว้แบบนี้นะ ดังนั้นเห็นอะไรบ้างล่ะ เห็นอะไรบ้างหนึ่ง เราขึ้นหัวข้อไว้นะครับหนึ่ง พบ นะหนึ่ง พบยิน ตนหนึ่ง นะหนึ่งพบยินตนหนึ่ง พยายามที่จะให้สั้นมากที่สุดแล้วนะเนี่ยจากหนังสือนะหนึ่งพบยินตนหนึ่ง พยายามสร้างความสนใจ นะพยายามสร้างความสนใจต่อรอซูล หนึ่ง พบยินตนหนึ่ง พยายามสร้างความสนใจต่อรอซูล ด้วยการจุดไฟขึ้น ด้วยการจุดไฟขึ้น เมื่อพระองค์ผินไปดู นะเมื่อรอซูลผินไปดูอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมเมื่อรอซูลผินไปดู นะ รอซูลจึงพบยินตนนั้น นะเมื่อรอซูลผินไปดูรอซูลจึงพบยินตนนั้น รอซูลจึงพบยินตนนั้นเอาแค่นี้พอ นะ รอซูลเริ่มเดินทางด้วยการพบ ยินตนหนึ่งก่อน นะยินนี่คืออะไร ยินนี่คือสิ่งที่ถูกสร้างมาจากมาลยินนาร์ ยินนี่เป็นลักษณะของเปลวไฟนักเรียนเห็นไฟไหม เวลามองไปที่ดูที่เทียนนักเรียนดูที่เทียนดูที่เทียนนะไอตัวแดงๆนะไม่ใช่มาริยินนัรไอตัวที่เป็นเปลวไฟด้านบนหัวสุดเนี่ย นะด้านบนหัวสุดที่มันเหมือนกับรัศมีเหมือนกับแสงตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะคือ เปลวไฟมาริยินนาร์ ตัวนั้นแหละคือมาริยินนาร์ และยินเนี่ยมันถูกสร้างมาจาก นะ ไฟนะเอาไว้ว่าเปลวไฟตรงนั้นละกัน ยิน ก็คือ ชนิดเดียวกันกับอิบลิส นะยินเนี่ย ก็คือเป็นที่มาของอิบลิส เพราะว่าอุลามะ เขา มีเสียงส่วนมากนะมีเสียงส่วนมากว่า อิบลิส นะอัศลเดิมของมันก็คือยิน นะอัศลเดิมของมันก็คือยิน นะอัศลเดิมของมันก็คือยินและลักษณะ ที่ทำให้อิบลิส นะจะต้อง ถูกขับ ลงมาก็คือลักษณะของการ อิจฉาอันนี้ลักษณะ นะลักษณะของความอิจฉานั่นเองนะลักษณะของความอิจฉาอิบลิสนี่เป็น พูดง่ายๆว่าลักษณะนี้ของอิบลิสเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของมะซียะห์แรกของโลก เป็นจุดกำเนิดของมะซียัตแรกของโลกนะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ นะเป็นการฝ่าฝืนแรกที่เกิดขึ้นบนหน้าโลกนี้ก็คือการกระทำของอิบลิส นะ เรื่องราวนักเรียนก็ต้องไปค้นคว้าดูนะครับว่าอิบลิสทำอะไรไว้นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของนบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนั่นเอง นะ ดังนั้นเอายินเนี่ย ยินที่มันจุดไฟเนี่ย นะบางริวายะบอกว่ายินเนี่ยมันถือคบเพลิงอยู่ในมือ นะบางริวายะบอกว่ายินเนี่ยมันถือคบเพลิงอยู่ในมือ มันก็เดินตามรอซูลนะมันเดินตามรอซูล พอรอซูลหันไปมองมันเนี่ยก็พบว่าไอ้ยินตัวเนี่ย มันได้ มองรอซูลอยู่ก่อนแล้วตามันแดง ยินนี่ตาแดงไอ้ยินตัวเนี้ยตาแดงยินเนี่ย นะ ในหนังสือกล่าวว่าคือยินอิฟริต ในหนังสือกล่าวว่าคือยินอิฟรีต ยินอิฟรีตคือยินอะไรยินมีหลายอย่างมีมาริดมีอิฟรีตมียินหลายๆสถานะแต่ยินที่มีความสามารถสูงยินที่มีอำนาจ นะยินที่มีพละกำลังมีอำนาจ มากเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือยินอิฟรีตมันพอๆกับยินมาริดแหละ อิฟรีต นะ คืออิฟรีตกับมาริดแต่ยินที่มันสะกดตามรอซูลเนี่ยนะ ยินที่สะกดรอยตามรอซูลเนี่ย คือยินอิฟริต นะขอมาอัพที่มองหาลูกตัวเองก็เลยทำให้ดูเหมือนกำลังมองหาลูกชายตัวเองตัวเล็กๆเล่นอยู่แถวนี้นะครับ อิฟริต เป็นยิน เขาเรียกว่ากะบีรุนยินเป็นยินชั้นอาวุโส จะเป็นอิฟริตได้เนี่ยคือยินที่มีอายุยืนสังเกตไหมทำไมยินมันถึงได้รู้เรื่องราวต่างๆมากมายเรื่องราวต่างๆมากมายเรื่องราวของครอบครัวเราเรื่องราวของคนนี้คนนี้เพราะมันอยู่มาหลายปียินตัวหนึ่งต้นหนึ่งอายุยืน นะอายุมากกว่าเราแน่นอน แล้วยินอิฟรีตเนี่ยเป็นยินที่ มีอายุอาวุโส เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวในการหลอกลวง เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวเล่ในการหลอกลวงอิฟรีตเนี่ย ถ้าใครเคยฟังประวัติของนบีสุไลมานน่ะยินที่ วัดยินที่ไปเอาบัลลังก์ของบินกิสมาน่ะกษัตริย์บินกิสมาให้กับนบีสุไลมานน่ะใคร อิฟรีตเพราะตอนนั้นนบีสุไลมาน ควบคุมดูแลอิฟรีตได้ อิฟรีต ยินตนนี้ อัลลอฮฺตะอาลาบันดาลให้รอซูลเห็นยินตนนี้ตามรอซูลมาสะกดรอยตามมานะสะกดรอยตามรอซูลมา หลังจากนั้น นะ ญิบรีลก็บอกกับรอซูลว่าเอ๊ะ จะเอาไหม นะจะให้ดูอาต้นหนึ่ง พออ่านแล้วเนี่ย นะ ความหมายของมันเนี่ย นะดูอาต้นเนี่ยจะสยบยินได้เชื่อไหมว่าอ่านดูอาต้นนี้เสร็จเนี่ยไฟที่อิฟรีตถืออยู่เนี่ยดับลงแล้วก็ตัวอิฟรีตเนี่ยถึงกับคว่ำหน้าล้มลงตายเลย นะเดี๋ยวจะหาดูอานี้ให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่เจอแล้ว นี่ดูอาต้นนี้ ดูอาต้นนี้ นี่ นะ นี่ยิบรีนสอนกับรอซูลนะ ว่ายังไงรอซูลบอกยิบรีนสอนว่าไง ให้รอซูลอ่านนะ โดยสอนว่า أعوذ بوجه الله นะ أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن อ่านดุอาต้นนี้จบ ยินถึงกับล้มคว่ำหน้าเสียชีวิตเลยนักเรียน นะเสียชีวิตเลย ความหมายก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺตะอาลานะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดีต่างๆ ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จ ความหมายแบบนั้นน่ะ นะด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ไม่ว่าจะดีหรือจะชั่วมันเกิดขึ้นไม่ได้นะมันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ขอต่ออัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นแต่สิ่งดีๆนะยารอห์มานโอ้ พระผู้ทรงเมตตาโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตานะดุอาก็ประมาณนี้ นะสังเกตเถอะดุอาที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งร้ายๆจะประมาณนี้เช่นดุอาบิสมิลลาฮิลลาซีลา ยะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรวะลาฟิสซามะวะฮุวัสซามีอุลอาลีม หรือดุอาที่กันสัตว์ร้ายนะนุอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตามะวะมินชัรมาคอลักวะมินกุลิชัยฏอนินวะฮามะวะมินกุลิไอลินลามะอันนี้อ่านให้เด็กด้วย โอเคนะเรื่องอิฟริต นะอิฟริต ต่อมานะครับ ต่อมาหลังจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบกับอิฟรีต นะได้พบกับ ยินตนนั้นแล้วก็ได้จัดการกับมันเรียบร้อย นะ ต่อมาอัลลอฮ์ตาลาก็ นะบันดาลให้รอซูลได้เห็น นะ นักเรียนเขียนหมายเลข2นะครับ นักเรียนเขียนหมายเลข2ว่า นะต่อมา รอซูลได้พบเห็น นะต่อมารอซูลได้พบเห็น นะ คนที่ทำการปกป้องศาสนา รอซูลได้พบเห็น คนที่ทำการ ปกป้องศาสนา นะ ทั้งในสนามรบ และนอกสนามรบ นะทั้งในสนามรบ และนอกสนามรบ โดยที่พวกเขาเหล่านั้น โดยที่พวกเขาเหล่านั้น เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ นะโดยที่พวกเขาเหล่านั้น เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ วันต่อวัน นะเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์วันต่อวัน ทุกครั้งที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไป ทุกครั้งที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไป มันก็จะกลับ มาเหมือนเดิม นะมันก็จะกลับ มาเหมือนเดิม นะ ทุกครั้งที่เกี่ยวนะทุกครั้งที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไป มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม นักเรียนแค่นี้พอข้อ2รอซูลพบอิฟรีต ต่อมารอซูลมาพบกับกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่ทำการเพาะปลูกนะทำการเพาะปลูก พอลาเพาะปลูกไปแล้วเนี่ยนะผลผลิตก็ออกมาพวกเขาเหล่านั้นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นการเก็บเกี่ยววันต่อวันเก็บแล้วของใหม่ก็งอกออกมาเก็บแล้วของใหม่ก็งอกออกมามันหมายถึงผลบุญ700เท่าสำหรับคนที่ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบหรือนอกสนามรบ พวกเรานี่ที่กำลังเรียนกันอยู่เนี่ยที่กำลังจดกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ที่เรากำลังจดกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นการปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์เพราะอะไรอ่ะ เพราะการเรียนเนี่ยมันรักษาไว้มันเป็นการสนับสนุนมันเป็นการยะละมันเป็นการเชิดชูคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นี่การเรียนเนี่ยนะถึงบอกตั้งแต่แรกว่าต้องเจตนาให้ดี นะที่เราเรียนเนี่ย เรียนเพื่อที่จะนะ เชิดชูนะเพื่อจะเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ เรียนเพื่อที่จะเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะ นั่นแหละนะยิบรีนนะรอซูลก็ถามยิบรีนว่ากลุ่มนี้คือใครกันนะยิบรีนก็บอกว่ากลุ่มนี้คือคนที่ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ นะ ผลบุญที่เขาได้ก็คือ700เท่า นะลักษณะที่อัลลอฮ์ตาลาฉายภาพให้รอซูลเห็นก็คือ เห็นกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวนะเก็บแล้วพืชผลนั้นก็งอกขึ้นมาอีกอันนี้คือลักษณะ นะลักษณะที่อัลลอฮ์ตาลาฉายภาพให้รอซูลเห็นนะฉายภาพให้รอซูลเห็น นะเพราะว่า ทั้งหลายทั้งปวงนักเรียน ทั้งหลายทั้งปวงที่รอซูลเห็นนะมันก็สอดคล้องกับอัลกุรอาน นะสอดคล้องกับอัลกุรอานนักเรียนดูนะ นักเรียนดูเรื่องของอิสราเอลรอดดูในอายะกุรอานในซูเราะห์อัลอิสราอายะที่1อัลลอฮ์บอกกับรอซูลว่าไง ซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮีมหาบริสุทธิ์อัลลอฮ์สรรเสริญตัวเองนะสดุดีมหาบริสุทธิ์อัลลซีผู้ซึ่งที่นำพาบ่าวของพระองค์นะบิอับดีฮีในบ่าวของพระองค์ไลลัมในยามค่ำคืนหรือส่วนหนึ่งของยามค่ำคืน มินัลมัสยิดฮารอมอิลัลมัสยิดอักซอจากมัสยิดฮารอมไปสู่มัสยิดอักซอเห็นไหมระหว่างมัสยิดฮารอมสู่มัสยิดอัลอักซอเนี่ยนะ อัลลซีบารอกนาฮาวลาฮูอัลลอฮฺตะอาลาบอกถึงมัสยิดอักซอเนี่ยเป็นมัสยิดที่มีความบารอกะห์รอบๆมันเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้มีความสมบูรณ์นะมีสรรพสิ่งมีความอุดมสมบูรณ์ตรงนั้นแต่สาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาให้รอซูลเดินทางนี่อยู่นี่ ลีนูริยาฮูมินอายาตินาเพื่อที่เราจะได้ทำให้เขาเห็นเห็นไหม ถ้า นักเรียนนะครับเรานะ่ะผ่านวิชากอวามาพอสมควรนะกอวาเนี่ย ลีนูริยาฮูเนี่ยมันแปลว่าเพื่อที่เราจะทำให้เขาเห็น นะเพื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยจะทำให้เขาเห็นมินอายาตินาบางส่วนจาก นะบางส่วนจากสัญลักษณ์บางส่วนจากสัญญาณของเรานี่ไงจากอิฟรีตมาถึงคนที่ปกป้องศาสนานี่แหละคืออายาตินา นะนี่คืออายาตินา ดังนั้น การเดินทางในครั้งนี้ฮิกมะห์ของมันก็คือลีนูริยาฮูมินอายาตินาเพื่อที่เรานั้นจะได้ทำให้เขาเห็นบางส่วนจากสัญลักษณ์ของเรา เพื่อที่จะได้นำมาบอก นะนำมาบอกกับพวกเราแล้วก็เพื่อที่ความรู้ ของบรรดารอซูลของรอซูลนั้นจะได้ฝังแน่นลักษณะแบบนี้เคยเกิดกับนบีอิบรอฮีม นะอัลลอฮฺตะอาลาทำให้นบีอิบรอฮีมเห็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่นะจากชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮฺตะอาลาทำให้นบีมูซาเห็นนะสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่นะในหน้าแผ่นดิน นะเพื่ออะไรเพื่อที่พวกเขาเหล่านี้จะได้แน่น นะเพราะว่า ฟังนะมันสู้เห็นไม่ได้นะอัลลอฮฺตะอาลาฉายให้เห็นเลยนะเพื่อพวกเขานั้นจะได้มีอีหม่านที่ มันหนักแน่นมันฝังแน่นนะจะได้ผ่านพ้นบททดสอบขององค์ไปได้ ส่วนเราล่ะส่วนเรามีหน้าที่เชื่อเพราะไอ้เชื่อของเรามันคืออีหม่านไง เพราะว่าสิ่งใดที่รอซูลนำมาบอกเราต้องตัสดีกุมาจาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราต้องเชื่อสิ่งที่นบีนำมาบอกนั่นเรียกว่าอีหม่านเพราะคำนิยามของคำว่าอีหม่านอันอีมานุตัสดีกุมาจาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่รอซูลนำมาบอกนั่นหน้าที่เรา หน้าที่เรา เข้าใจฮิกมามันนะ ต่อมา สาม นบีได้พบกับสาม นะ รอซูลนบีหรือรอซูล นะได้พบกับ กลิ่นหอม ได้พบกับ กลิ่นหอมของครอบครัวพระนางมาซิตอ ได้พบ กลิ่นหอม ของครอบครัว ของพระนางมาซิตอ แป๊บนึงครับเดี๋ยวดูรูปแป๊บนึง ตกใจ ไปดูลูกครับแป๊บนึง ได้พบ กลิ่นหอมของครอบครัวของพระนางมาซิตอ นะใครคือพระนางมาซิตอ พระนางมาซิตอเป็นบริวารของฟิรอูนคือเป็น
เสียงนี่ทางนี้ละ
ขึ้นบนบ้านไปแล้วครับ นะ เป็น บริวารของฟิรอูนนะก็คือเป็นคนที่คอยดูแลธิดาของฟิรอูนนั่นเองนะคอยหวีผมคอยแต่งตัวให้กับลูกสาวของฟิรอูน นะ เล่าคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ไปตรงอื่นต่อนะเล่าคร่าวๆธิดาของฟิรอูนเนี่ยนะอยู่กับพระนางมาซิตอ ครั้งหนึ่งพระนางมาซิตอเนี่ยหวีผมให้กับ นะลูกของฟิรอูน พอดีหวีก็หล่น นะ หวีหล่น พอหวีหล่นปุ๊บ พระนางมาซิตอมุจะ ว่าด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ขอให้ความหายนะจงประสบแด่ฟิรอูน นะโอ้โหพอธิดาของฟิรอูนได้ยินแบบนี้ก็ ให้พระนางมาซิตอเนี่ยยืนยันใหม่อีกครั้งหนึ่ง พระนางมาซิตอก็ไม่ลังเลก็ยืนยันคำพูดเดิมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ นะด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ขอให้ความพินาศจงประสบแด่ฟิรอูน นะลูกสาวก็ไปฟ้องพ่อ นะลูกสาวก็ไปฟ้องพ่อ พอลูกสาวไปฟ้องพ่อเนี่ยพ่อก็โกรธนะฟิรอูนนี่มีอำนาจอยู่แล้วใช่ไหมก็โกรธก็เรียกพระนางมาซิตอมาเข้าเฝ้า นะพระนางมาซิตอมาก็เฝ้าแล้วก็บอกให้พระนางมาซิตอเนี่ยนะกลับคำซะประมาณนี้กลับคำซะพระนางมาซิตอไม่กลับคำ นะไม่ลังเลที่จะพูดว่า ฟิรอูนถามพระนางมาซิตอว่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากฉันหรือ นะฟิรเอาบอกว่ามีเป็นพระเจ้าของฉันและพระเจ้าของท่าน ฟิรอูนโกรธมากเพิ่มความโกรธยิ่งกว่าตอนลูกไปเล่าอีก โกรธมาก โกรธมากถึงกับขู่นะ ขู่ว่าถ้าไม่ยอมกลับคำไม่ยอมปฏิเสธพระเจ้าหมายถึงอัลลอฮฺตาลาน่ะ ก็จะประหารชีวิตทั้งครอบครัว นะพระนางมาซิตอก็บอกว่า ยินดี นะยังไม่ลังเลนะไม่ลังเลทั้งสิ้นก็ยินดี แต่ขอกับฟิรอูนว่าถ้าจะประหารก็ขอให้เราได้อยู่ร่วมกันนะขอให้พวกเรานั้นได้อยู่ร่วมกัน ดังนั้นฟิรอูนก็สนองตอบกับคำขอของพระนางมาซิตอก็คือสั่งให้ทหารนั้นเอากระทะมานะเอากระทะมาใส่น้ำมันไปต้มจนเดือดแล้วก็โยนสามีของนางลงไปโยนลูกชายคนโตของนางลงไป
บอสทำอะไรอ่ะ
จนกระทั่งว่า ไปถึง ลูกคนเล็กของพระนางมาซิตอที่อยู่ ในอ้อมกอดของพระนางมาซิตอ พระนางมาซิตอก็เกิดความลังเลนะเกิดความลังเลเนี่ยไม่ได้ลังเลในความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ลังเลเพราะว่าสงสารลูกตัวน้อย ดังนั้นอัลลอฮ์ตาลาจึงให้ลูกของพระนางมาซิตอน่ะนะพูดได้ นะ ลูกของพระนางมาซิตอน่ะพูดได้นะพูดได้เหมือนกับนบีอีซานะครับ นะ ลูกของพระนางมาซิตอก็บอกว่าแม่ นะ แม่จงโดดลงไปในกระทะนั้นเถอะแท้จริง แม่นั้นน่ะอยู่ในหนทางที่เที่ยงธรรมแล้ว นะเมื่อเป็นเช่นนั้นนะฟิรอูนก็จึงจับพระนางมาซิตอแล้วก็ลูกคนที่สองลูกคนสุดท้ายนะ โยนลงไปในกระทะ นะนี่ก็คือวีรกรรมของพระนางมาซิตอ นะนี่คือวีรกรรมของพระนางมาซิตอ ที่ทำให้นะ รอซูลได้รับ กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วนะรอซูลเดินผ่านจากมาผ่านตรงนี้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้รอซูลได้กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมที่มันอบอวลไปทั่วจึงถามยิบรีลว่านั่นนี่คืออะไรกันยิบรีลก็จึงบอกกับรอซูลนะดังที่ยังฉันได้เล่าให้ฟัง โอ้โห26 นาทีแล้ว นะ26 นาทีแล้วนะวันนี้สอน เยอะเลยเนี่ยธรรมดา15 นาทีก็พอละ นะก็สรุปนะรอซูลผ่านอะไรบ้างหนึ่งวันนี้ที่ได้นะครับวันนี้ที่ได้ก็คือถึงมันจะน้อยก็อัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้ที่ได้หนึ่งผ่านอิฟรีตอิฟรีตคือยินฉันอธิบายไปแล้วยินเป็นยังไงบ้างมายังไงนะ เติมอีกนิดนึงเติมอีกนิดนึงยิน ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราเรียกว่ายินมุมินจำไว้นะยินที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราเรียกว่ายินมุมินยินที่สวามิภักดิ์ต่ออิบลิสหรือกาเฟตน่ะยินกาเฟตเราเรียกว่าชัยฏอน ยินที่ปฏิเสธอัลลอฮ์สวามิภักดิ์ต่ออิบลิสเราเรียกว่าชัยฏอนหรือชัยาตีนคำพูดของมันนะอันนี้คือความรู้เสริมของเรา นะ ชัยฏอนนั่นเอง เรื่องของยินสองเรื่องของผู้ที่ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ นะผู้ที่ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ สามก็คือคนที่มีอีหม่านที่แน่นแฟ้น นะคนที่มีอีหม่านที่แน่นแฟ้นผู้หญิงนี่นะพระนางมาซิตอนี่เป็นผู้หญิงนะนักเรียน พระนางมาซิตอนี่เป็นผู้หญิงนะแสดงให้เราเห็นถึงว่าผู้หญิงนี่ถ้าดีนี่ดีที่สุดแล้ว นะพระนางมาซิตอพระนางรอบีอะห์นะผู้หญิงคอดียะห์ อีกมากมาย นะอีกมากมาย เอาละนะวันนี้ก็คือ3เรื่องนี้นักเรียน นะได้คุ้นหูบ้างได้ฟังบ้างนะได้จดบ้างอัลฮัมดุลิลละห์ นะอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเราอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ไปต่อยอดเอานะครับตามมัสยิดตามงานนะช่วงนี้เขาก็พูดกันเรื่องอิสเราะห์มิอรอจ นะคือให้ความสำคัญกับเรื่องของอิสเราะห์มิอรอจนะแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงเดือนของเดือนรอญับด้วยนะเดือนรอญับด้วย เอาละครับวันนี้นะ ขอยุติแค่ตรงนี้นะครับ นะอัลลอฮฺตะอาลาขออัลลอฮฺตะอาลาคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับให้พ้นจากภัยบาละต่างๆนะภัยบาละต่างๆวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์